สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านสวนสมบูรณ์ฟาร์มค่ะ ที่นี่เป็นร้านอาหารและร้านกาแฟ พิกัดของที่นี่ก็คืออยู่ตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่เองค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ถ้ามาจากอำเภอเมืองให้มาทางถนนสันทรายแม่โจ้เลยค่ะ ผ่านแยกรวมโชค ก่อนถึงแยกลิขิตชวันจะมีซอยด้านซ้ายมือเลี้ยวเข้ามาซอยด้านซ้ายมือเพียง 3 กิโลเมตรก็ถึงแล้วค่ะ ขอบอกว่าที่นี่เป็นสวนที่ใหญ่มากแล้วก็ธรรมชาติสุดๆ เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไง ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ บริเวณด้านหน้าจะเป็นลานจอดรถค่ะ พื้นที่ของที่นี่ค่อนข้างจะกว้างขวางหลายสิบไร่เลยนะคะ ที่เรามองเห็นอยู่นี้ก็คือแปลงนาซึ่งอยู่ด้านหน้าทางเข้ามาด้านในตัวร้านค่ะ และด้านขวามือนี้ก็คือสวนไม้สัก ที่นี่เขาปลูกไม้สักเยอะมากๆ จึงทำให้ภายในสวนนั้นร่มรื่นและอากาศดีค่ะ และบริเวณด้านหน้านี้ก็ยังมีลำเหมืองขนาดเล็ก ทอดยาวตลอดแนวของสวนไม้สักเลยค่ะ สวนที่นี่กว้างมากค่ะ แต่ว่าเขาจะทำร้านเฉพาะโซนด้านหน้าของสวนนี้เท่านั้นนะคะ ซึ่งเขาจะมีกาแฟเครื่องดื่มต่างๆ และอาหารไว้บริการ ขอบอกว่าราคาไม่แพงค่ะ และนี่คือส่วนของตัวร้านค่ะ ซึ่งเป็นเรือนไม้ขนาดไม่ใหญ่มาก อยู่ท่ามกลางสวน ร้านนี้น่ารัก บรรยากาศน่านั่งมากๆค่ะ และที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือสวนค่ะ ซึ่งอยู่ด้านในของร้าน บรรยากาศร่มรื่นสวยงามมาก จะมีสระน้ำอยู่กลางสวนเลยนะคะ รอบๆสระก็จะมีโต๊ะให้เลือกนั่งค่ะ ใครที่ชอบนั่งในสวนก็ต้องโซนนี้เลยค่ะ สวนที่นี่สวยและร่มรื่นมากๆค่ะ ถ้าใครได้มาสัมผัส ขอบอกว่าจะต้องหลงรักที่นี่อย่างแน่นอนค่ะ และนี่ก็คืออีกโซนหนึ่งค่ะ ซึ่งมีบ่อเลี้ยงปลาขนาดใหญ่ โซนนี้จะมองเห็นวิวในมุมกว้างนะคะ ซึ่งสวยงามมาก และนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งค่ะที่อยู่ติดกับบ่อเลี้ยงปลา เป็นเพิงที่นั่งพักสบายๆ ด้านหน้าเห็นวิวน้ำและสวน เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่สวยไม่แพ้มุมอื่นๆของร้านเลยค่ะ ส่วนนี้ต้นไม้ค่อนข้างเยอะค่ะ บรรยากาศก็ร่มรื่น และมีลมโกรกเย็นสบาย เราสามารถนั่งชิลๆยาวๆกันได้เลยค่ะ เราเดินชมกันทั่วแล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ บ้านสวนสมบูรณ์ฟาร์ม ที่นี่อาหารก็อร่อย และบรรยากาศก็ดีมากๆ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบบ้านสวนขอเชิญที่นี่ได้นะคะ รับรองว่าต้องถูกใจแน่นอนค่ะ และสำหรับวันนี้ขอจบทริปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ